Huo Yuhao มีวงแหวนวิญญาณอันดับที่ห้าสิบและอีกห้าวงในวิญญาณยุทธที่สองของจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งแล้วแต่วิญญาณยุทธดวงแรกดวงตาแห่งจิตวิญญาณยังคงมีวงแหวนวิญญาณสี่วงเราจำเป็นต้องแก้ไขสถานการณ์และทำให้วงแหวนวิญญาณของวิญญาณยุทธทั้งสองเท่ากันอีกไม่นาน Huo Yuhao จะได้รับวงแหวนวิญญาณที่ห้าจากวิญญาณยุทธดวงที่หนึ่งมันจะอายุเท่าไหร่และมาจากสัตว์วิญญาณชนิดใดขอให้เราจำไว้ว่าวงแหวนวิญญาณที่สี่ของ Huo Yuhao ได้มาจากราชาหมาป่าสีเงินอายุ หนึ่งหมื่น ปีและได้รับทักษะความสับสนทางจิตวิญญาณของเขาทำให้เป้าหมายบ้าคลั่งพวกมันจะโจมตีทุกคนรอบตัวมันอย่างรุนแรงรวมถึงพันธมิตรของพวกมันด้วยมันค่อนข้างเป็นทักษะที่น่าสนใจและมีประโยชน์ในการต่อสู้แต่ทักษะที่ห้านั้นดีกว่ามากและเหนือกว่าทักษะอื่นๆส่วนใหญ่มากถือได้ว่ามีเอกลักษณ์และแปลกตาจริงๆ Huo Yuhao พร้อมด้วยหวังตงและหวังซิ่วเอ๋อและสาวกคนอื่นๆของศาลาชั้นในไปล่าสัตว์วิญญาณในป่าซิงโตในขณะนี้ Huo Yuhao ได้มาถึงระดับที่ห้าสิบสองแล้วในเวลานี้และเขาต้องการวงแหวนวิญญาณที่ห้าสาวกคนอื่นๆรวมทั้งหวังซิ่วเอ๋อเธอต้องการวงแหวนวิญญาณวงที่หกแน่นอนว่าอาจารย์ที่เป็นถึงราชทินานามพรหมยุทธ์อยู่เคียงข้างพวกเขาเพื่อความปลอดภัยดังนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่ห้าของ Huo Yuhao จะมีอายุ สามหมื่นห้าพัน ปีจากสัตว์วิญญาณผู้กล้าหาญสีเงินมันเป็นสัตว์วิญญาณตัวเล็กที่มีแขนขาหนามากและมีเกล็ดที่แข็งแรงมันตัวเล็กแต่ดุร้ายมากมันเป็นสัตว์วิญญาณประเภทความว่องไวสององค์ประกอบแม้ว่าองค์ประกอบทั้งสองของมันจะไม่แข็งแกร่งมากนักแต่ทักษะทางจิตวิญญาณโดยกำเนิดของมันนั้นพิเศษมากมันถูกเรียกว่าการเขียนหรือการจารึกซึ่งเป็นความสามารถที่ทรงพลังอย่างยิ่งมันสามารถบันทึกทักษะทางจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้และเก็บไว้ในใจได้เมื่อเขาต้องการมันเขาก็สามารถใช้มันได้สิ่งที่แย่ที่สุดคือบันทึกของสัตว์ผู้กล้าหาญสีเงินนี้ถูกนำไปใช้โดยสิ้นเชิงผ่านพลังจิตของเขาและดังนั้นจึงไม่มีอะไรสามารถส่งผลกระทบต่อมันได้เมื่อเขาปล่อยทักษะที่บันทึกไว้เขาจะถูกจำกัดด้วยการบ่มเพาะของเขาเองเท่านั้นพลังของทักษะทางจิตวิญญาณที่เขาบันทึกไว้สามารถถูกปลดปล่อยออกมาได้อย่างเต็มที่ลองจินตนาการดูว่าทักษะนี้มีประโยชน์เพียงใดมันสามารถลอกเลียนแบบทักษะของคนอื่นได้จริงสัตว์ผู้กล้าหาญสีเงินหายากมากพวกมันถูกจัดอยู่ในประเภทสัตว์วิญญาณระดับที่สามแต่เนื่องจากทักษะโดยกำเนิดที่แข็งแกร่งมากของพวกมันพวกมันจึงขึ้นสู่ระดับที่สองแต่พวกเขาคิดว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปนานแล้วแต่ Huo Yuhao โชคดีที่ได้พบกับหนึ่งในนั้นสัตว์ผู้กล้าหาญสีเงินต่อสู้กับสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งตัวที่สองและเกือบจะฆ่ามันอย่างไรก็ตามกลุ่มของ Huo Yuhao เข้าแทรกแซงทันทีเพราะพวกเขาต้องการวงแหวนทั้งสองวงและ Huo Yuhao เองก็จัดการสัตว์ผู้กล้าหาญสีเงินที่เหนื่อยล้าได้อย่างแท้จริง ในเวลาเพียงห้านาทีด้วยความช่วยเหลือจากทักษะดาบจักรพรรดิหิมะเขานั่งขัดสมาธิบนพื้นและเริ่มกระบวนการดูดซับวงแหวนวิญญาณสีดำเข้าไปในร่างกายของเขานี่คือพื้นที่แกนกลางของป่าซิงโตยิ่งเขาดูดซับวงแหวนวิญญาณได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นสัตว์วิญญาณทั้งสองมีการบ่มเพาะเป็นเวลา สามหมื่น ปี Huo Yuhao ใช้เวลาเพียงสองชั่วโมงในการดูดซับวงแหวนวิญญาณของเขาจิตวิญญาณดวงแรกของเขาดวงตาแห่งจิตวิญญาณก็ได้รับวงแหวนวิญญาณที่ห้าในที่สุดจากนี้ไปเขาสามารถถูกเรียกว่าราชาวิญญาณได้อย่างแท้จริงใช่เขามีวงแหวนวิญญาณห้าวงบนวิญญาณยุทธที่สองของเขามาเป็นเวลานานแล้วแต่วิญญาณยุทธดวงแรกยังคงเป็นวิญญาณยุทธดวงแรกที่มีวงแหวนวิญญาณสี่วง Huo Yuhao ได้รับทักษะอะไรโชคดีที่มันเป็นแบบเดียวกับที่สัตว์วิญญาณผู้กล้าดุร้ายเข้าสิง Huo Yuhao ตระหนักตั้งแต่เริ่มแรกว่าเขาต้องการทักษะเช่นนี้และเขาก็ตั้งเป้าไปที่สัตว์วิญญาณตัวนี้มันถูกเรียกว่าการทำซ้ำทางจิตวิญญาณหรือการจารึกบันทึกทักษะทางจิตวิญญาณของบุคคลอื่นไม่ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็สามารถเลียนแบบทักษะทางจิตวิญญาณของเขาได้แน่นอนว่าความแข็งแกร่งของทักษะทางจิตวิญญาณที่เขาทำซ้ำนั้นตรงกับการฝึกฝนของเขาแต่ที่สำคัญที่สุด Huo Yuhao ต้องเห็นทักษะนี้จากนั้นเขาจึงจะสามารถคัดลอกมันได้เขาสามารถใช้ความสามารถซ้ำซ้อนนี้ได้สามครั้งก่อนที่จะต้องทำซ้ำความสามารถนั้นอีกครั้งหรือใช้ความสามารถอื่นเมื่อเขาเผยแพร่คำจารึกเขาจะถูกจำกัดด้วยการพัฒนาของตัวเองเท่านั้นสิ่งเหล่านั้นแม้ว่า Huo Yuhao จะคัดลอกทักษะของราชทินานามพรหมยุทธ์ความแข็งแกร่งของทักษะจะเท่ากับระดับปัจจุบันของเขานั่นคือระดับที่ห้าสิบสองทักษะนี้ทรงพลังเพียงใดการทำซ้ำทางจิตวิญญาณมีข้อจำกัดอยู่ข้อหนึ่งก็สามารถใช้ได้เพียงเพื่อบันทึกทักษะทางจิตวิญญาณครั้งละหนึ่งรายการเท่านั้นแต่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถคัดลอกทักษะหลายสิบทักษะติดต่อกันและใช้ทักษะเหล่านั้นตามดุลพินิจของเขาในอนาคตได้เพียงทักษะเดียวแต่มันก็ยังคงเป็นความสามารถที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการต่อสู้ลองนึกภาพว่าเมื่อต่อสู้กับศัตรู Huo Yuhao สามารถใช้ทักษะของเขาเองต่อสู้กับเขาได้โดยไม่คาดคิดนี่คงเป็นเรื่องที่ศัตรูต้องตกใจอย่างมากเพราะใครๆต่างก็คาดหวังว่าจะได้เห็นทักษะของตัวเองต่อสู้กับตัวเองแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดทักษะการคัดลอกของ Huo Yuhao นั้นคล้ายคลึงกับทักษะไส้กรอกกระจกของอ้าวซือขามากและยังดีกว่าในบางด้านอีกด้วยไส้กรอกของอ้าวซือขาที่คนนิ่งเดิมทีสามารถคัดลอกทักษะของคนอื่นได้ด้วยพลังถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และการทำซ้ำทางจิตวิญญาณของ Huo Yuhao สามารถคัดลอกทักษะของบุคคลอื่นได้ หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน อ้าวซือคาสามารถตุนไส้กรอกเหล่านี้และมอบให้ผู้อื่นได้ ทักษะของ Huo Yuhao นั้นไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ในขณะนี้ทักษะดวงตาแห่งจิตวิญญาณของ Huo Yuhao นี้เป็นหนึ่งในทักษะที่น่าสนใจและมีประโยชน์มากที่สุดในความคิดของผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ